ถ่ายทอด สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมว่าจะมาแบ่งปันความรู้ คือชินราชพิมพ์ต้อบัวขีด โดยช่างจีนบัวขีดก็คือในบัวเนี่ยมีขีดเส้นแตก พิมพ์ต้อก็ได้รับความนิยมเนี่ยอยู่ระหว่าง สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน ถ้าสวยมากก็จะแพงกว่านี้ ดูนะครับต้อบัวขีดกับต้อบัวเล็บช้างต่างกันยังไง อย่างนี้เขาเรียกต้อบัวเล็บช้างครับ คล้ายๆตรงร่องบัวเนี่ยคล้ายๆเล็บช้างเขาเลยเรียกว่าพิมพ์ต้อบัวเล็บช้างส่วนตรงนี้บัวในบัวเนี่ย สองบัวเท่ากันแล้วมีขีดขีดทั้งข้างบนและข้างล่างก็เลยเรียกว่าพิมพ์ต้อบัวขีด ราคาค่านิยมเนื่องจากว่าพิมพ์ต้อบัวขีดเนี่ยแต่งได้สวยงาม มีการแต่งที่เม็ดพระศก องค์สวยๆชัดมากราคาก็เลยได้รับความนิยมมากกว่าพิมพ์ต้อบัวเล็บช้าง อยู่ถึงสองเกือบเกือบประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรามาดูโค้ดดีกว่าโค้ดในหลักการดู แทเกเนี่ยพระพิมพ์ต้อเป็นพระที่ค่อนข้างหนา จะแตกต่างกับพิมพ์อื่น อย่างพิมพ์ชินราชพิมพ์หน้าพระเนี่ยก็จะบางกว่า เพราะพิมพ์ต้อองค์พระจะล่ำ คนก็จะเอาพิมพ์ต้อนี่ไปแต่งมากกว่า เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูโค้ดชัดๆว่าโค้ดชัดๆเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะหาองค์ที่โค้ดชัดๆสองสามองค์เปรียบเทียบให้ดูครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะสักพักนึงนะครับ เดี๋ยวต้องเลือกองค์ชัดๆให้เพื่อนๆดูจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับ ช้าหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าผม เกิดความผิดพลาดทุกวัน ผมต้องแก้ไขทุกวันไม่ว่าตรงคอมเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้เรียนมาด้านคอมและไม่ได้ดูให้ละเอียดทุกวันพอถึงเวลาสามทุ่มก็นึกถึงว่าเอออยากจะมาแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆ ก็เลยทำให้เกิดข้อผิดพลาดทุกวันทุกวัน แต่ผมว่าสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยลองไลฟ์สักอาทิตย์หนึ่งคงจะข้อผิดพลาดนั้นคงจะน้อยลง ต้องฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพราะว่าผิดพลาดทุกวัน เพื่อนๆดูนะครับ ดูทีละคู่นะฮะผมจะเปรียบเทียบทีละคู่ว่าโค้ดเนี่ยโค้ดชินราชเนี่ยพระพระพุทธชินราชเนี่ยเป็นพระที่เล่นไม่ยาก แต่เนื่องจากว่าพระพุทธชินราชเนี่ย ส่วนใหญ่จะคนจะต้องหาองค์ที่โค้ดชัดๆมาสะสม โค้ดพระพุทธชินราชเนี่ยจะมีอกเรา แล้วก็ธรรมจักรธรรมจักรเนี่ยดูดีๆเนี่ยจะคล้ายๆกับว่าตรงนี้คล้ายๆกับเหมือนกับ ปลายปลายปลายเนี่ยคล้ายๆกับครุฑนะฮะ ผมสังเกต เพื่อนๆดูนะทุกองค์เหมือนกันนะฮะ อ่าผมจะขยายให้ชัดเลยนะฮะ การต่อโค้ดเนี่ยพระเนี่ยผิวพรรณเนี่ย วรรณะโลหะของพระพุทธชินราชเนี่ย เหลืองอมเขียวถ้าพระไม่ได้ใช้บางองค์ก็มีผิว เปลือกน้ำตาล ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นพระพุทธชินราชบ่อยๆก็จะสามารถได้ ใช้ใช้ดูเนื้อโลหะ หลวงพ่อเงินบางคลาน หรือว่าเหรียญหล่อเหรียญหล่อเก่าๆได้ ดูนะครับ ตรงนี้คือหนุมานนะฮะเพื่อนๆดูหนุมานนะครับ หนุมานเนี่ยเห็นไหมฮะปลายหนุมานเนี่ย มันก็กำลังแบก เห็นไหมฮะ แล้วโค้ดเนี่ยต้องจำโค้ดให้แม่นๆนะฮะผมได้แค่หยิบโค้ดให้ดูชัดๆซูมให้เห็นชัดๆว่าถ้าจำได้เนี่ยคล้ายๆครุฑนะฮะ ทุกองค์ทุกอันตรงนี้เหมือนครุฑทุกองค์เลยนะครับ ผมอยากจะทำคลิปให้ดีให้เพื่อนๆเข้าใจ เพราะว่าผมเข้าใจคนเดียวไม่ได้ต้องอธิบายเพื่อนๆเข้าใจและเรียนรู้ไปด้วยกัน จะได้เวลาเพื่อนๆเจอพระเพื่อนๆจะได้มีภูมิรู้มีภูมิความรู้แล้วก็ตัดสินใจได้ว่าเออ เนื้อหาของพระพุทธชินราชเนี่ยเป็นเนื้อหาวันนะอมเขียว ดูนะครับองค์นี้เขาเรียกพิมพ์หน้าพระ เห็นไหมฮะผิวพรรณวรรณะเนี่ยเหลืองอมเขียว และอันนี้คือพิมพ์ต้อ บัวเล็บช้าง ซึ่งเป็นช่างจีนบางองค์เนี่ยก็จะเป็นผิวมะละขึ้นเยอะๆราคาจะต่างกันตรงที่ว่าค่านิยมเนี่ย ถ้าเป็นพิมพ์ A ก็จะเล่นกันแสนขึ้น พิมพ์ B ก็ สามหมื่น สี่หมื่น แบบเนี้ยพิมพ์ B พิมพ์ C สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น แล้วค่อยมาแยกพิมพ์ หน้านางหน้านางก็จะแยกมาเป็นหน้านางเสาห้า ชินราชสร้างเยอะสร้างประมาณ แสนผมว่าใกล้ๆอ่ะ ในหนังสือเล่มเก่าลงไว้ว่าประมาณหนึ่งแสนองค์ เพราะว่าตอนนั้นเกิดสงครามอินโดจีน เราจะต้องเตรียมตัวเพื่อไปรบทุกคนก็เลยมีทั้งต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดให้เราเห็น หมุนเวียนในท้องตลาดเยอะๆสุดท้ายคนก็ นิมนต์เกจิทั่วประเทศมาปลุกเสกเป็นพิธีใหญ่พิธีหนึ่ง ในยุคสงครามอินโดจีน ทำให้พระพุทธชินราชเนี่ยถ้าไม่ใช่ว่าขนาดองค์พระใหญ่ ผมว่าราคาค่านิยมคงจะแพงกว่านี้มาก เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่ก็อีกพิมพ์หนึ่งนะครับผมให้ดูคร่าวๆไปแล้วก็บรรยายไป เรื่อยๆครับจะได้ไม่เบื่อหน่าย เห็นไหมครับองค์นี้องค์นี้ตอบชัดมากนะครับเพื่อนๆดูนะ หมายหน้าองค์นี้ไว้ให้เพื่อนๆศึกษาดูโค้ดดีที่สุดเลยครับ ดูนะครับเปรียบเทียบเดี๋ยวให้ดูเปรียบเทียบกับองค์ที่โค้ดชัดๆหลายๆองค์ ดูไหมฮะ เห็นไหมฮะในธรรมจักรยังมีวงกลม ในธรรมจักรยังมีวงกลมอีกนะฮะเห็นไหมฮะวงกลมของ ซีกลวด ครอบครอบอีกทีเห็นไหมครับซีกลวดซีกลวดตรงนี้ฮะ เป็นบ่าขอบของโค้ดในการตอก เห็นไหมครับเพื่อนๆ ดูนะครับ เห็นไหมฮะหนุมานเนี่ย ปลายมือหนุมานเอียงไปด้านซ้าย แต่อันนี้เนี่ยโค้ดเลียนแบบก็มีแต่ตัวใหญ่กว่าครับสังเกตหนุมานนะฮะ หนุมานเขาจะตัวเล็กของเลียนแบบเนี่ยจะแกะบล็อกใหม่ หนุมานจะตัวใหญ่กว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกองค์องค์ที่หนุมานชัดๆเดี๋ยวต้องเอาองค์หนุมานชัดๆให้เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆดูนะฮะ หนุมานเนี่ย ตัวเล็กๆนะฮะเห็นไหมฮะปลายเท้าหนุมานกระดกไปด้านด้านซ้ายมือ ปลายมือของหนุมานทุกองค์เนี่ยจะเอียงซ้าย ทั้งสององค์นะครับ และดูโค้ดไม่ว่าจะตอกครึ่งใบหรือเต็มใบเพื่อนๆสังเกตไหม มีวงล้อคล้ายๆกับเป็นวง เห็นไหมฮะเป็นวงแบบว่าเป็นวงขอบของผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไร คล้ายๆซี่ซี่ลวดกลมๆเนี่ยบังคับ เห็นไหมครับ แล้วมาดูวรรณะผิวพรรณเนี่ย เพื่อให้จับจดจำจากจากเนี่ยว่าผิวพรรณวรรณะเนี่ยเป็นเขียวอมเหลืองเหลืองอมเขียวมีคราบน้ำตาลตามผิวพรรณ บางองค์เนี่ยมีคราบดำๆเนี่ย เห็นไหมครับ